บทที่สิบหกหลินเย่าหยางได้ยินเสียงในหัวของเขารูม่านตาก็หดตัวลงเล็กน้อยหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีความเสียใจของเขาก็เหมือนกระแสน้ำขึ้นน้ำลงโอ้พระเจ้าสัตว์เลี้ยงสงครามถูกพวกโจรทำลายไปแล้วหลินเย่าหยางโกรธมากจนอยากจะตะโกนใส่ท้องฟ้าแต่เขาทำไม่ได้มีคนมากมายรอบตัวที่กำลังเฝ้าดูเขา หากเขาต้องการแกนคริสตัลของราชางูเกล็ดเขียวต้องไม่ทำอะไรโดยหุนหันพลันและนี่คือแกนคริสตัลสองแกนแรงดึงดูดอันร้ายแรงนี้เพียงพอที่จะทำให้สมาชิกทุกคนในทีมทหารรับจ้างต่อสู้กันเองไม่ว่าตอนนี้หลินเย่าหยางจะแข็งแกร่งแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถต่อสู้กับผู้ฝึกยุทธขั้นเก้าได้มากกว่าหนึ่งโหลหากมีใครต่อยโดนสักคนหลินเย่าหยางอาจไม่ตายแต่มันจะไม่ง่ายเลย หลินเย่าหยางมองดูร่างของราชางูเกล็ดเขียวบนพื้นแม้ว่ามันจะตายแล้วแต่ดวงตายังคงสดใสและเปล่งประกาย แสงสีเขียวฉายผ่านดวงตาของมันเป็นครั้งคราวหลังจากล้วงในท้องของราชาเป็นเวลานานโคเฉวียนก็ยังไม่พบแกนคริสตัลเขาต้องทนทุกข์ทรมานจากการถูกกัดกร่อนโดยเลือดของราชางูเกล็ดเขียว อย่างไรก็ตามเขาไม่รู้ว่าแกนคริสตัลไม่ได้อยู่ในท้องเลยทำยังไงโคเฉวียนก็ไม่สามารถหามันได้โคเฉวียนมองหามันอยู่พักหนึ่งแต่ก็ยังหาไม่พบใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความผิดหวังและเอามือออกจากท้องของงูเขาหันหลังแล้วเดินจากไปไม่ได้ตั้งใจจะเอาสิ่งมีค่า อื่นๆจากปีจวนด้วยซ้ำสิ่งที่หลินเย่าหยางไม่รู้ก็คือปีจวนเป็นสัตว์ร้ายระดับต่ำสุดในเทือกเขาสัตว์ร้ายยกเว้นแกนคริสตัลที่ปีจวนอาจควบแน่นได้ส่วนอื่นของปีจวนไม่มีค่าเลยแม้ว่าจะมีเนื้อแต่เนื้อของปีจวนนั้นแข็งผิวหนังส่วนใหญ่ก็เป็นเกล็ดการจะลอกออกเพื่อทำเกราะต่อสู้ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างไรก็ตามปีจวนตัวนี้ไม่ปกติเขี้ยวพิษคู่นี้เป็นวัสดุที่ยอดเยี่ยมสำหรับการทำอาวุธ อย่างไรก็ตามไม่มีใครรู้ว่านี่คือราชางูเกล็ดเขียวแน่นอนว่าไม่มีทางรู้ด้วยว่าเขี้ยวพิษคู่ของราชางูเกล็ดเขียวนั้นมีประโยชน์อย่างไรโคเฉวียนหยุดทหารรับจ้างที่ยังต้องการตรวจร่างกายของปีจวนและพูดว่าโอเคไปหาที่พักกันก่อนฉันหั่นท้องงูเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้ว มันเป็นความโชคร้ายที่ปีจวนกลายพันธุ์ตัวนี้ไม่มีแม้แต่แกนคริสตัล เห็นได้ชัดว่าโคเฉวียนอยู่ในอารมณ์ไม่ดีแต่ก็สามารถเข้าใจได้เขาตั้งความหวังไว้มากและฆ่าราชางูเกล็ดเขียวด้วยความกระตือรือร้นแต่เขาไม่ได้รับอะไรเลยเป็นคุณมีจะความสุขไหม ไปอีกหนึ่งไมล์แล้วตั้งแคมป์ที่นั่นคืนนี้โคเฉวียนตะโกนใส่คนในทีมทหารรับจ้างโคเฉวียนไม่อยากเสียเวลาไปกับปีจวนอีกต่อไปจริงๆแล้วไม่มีใครอยากตัดใจเรื่องปีจวนเลยหลินเย่าหยางรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยโคเฉวียนผู้มีประสบการณ์สูงในทีมทหารรับจ้างเขาควรจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่รู้อะไรมากมาย อย่างไรก็ตามหลินเย่าหยางรู้สึกกังวลถ้าไปตั้งแคมป์ในระยะไกลคงจบเหตุถ้าราชางูเกล็ดเขียวถูกพาตัวไปโดยคนที่รู้ดีเรื่องสินค้าเมื่อถึงเวลานั้นแม้ว่าคุณอยากหาคนที่นำแกนคริสตัลไปคุณจะหาเจอไหมเทือกเขาสัตว์ร้ายนั้นใหญ่โตมากคุณจะไปหาที่ไหน เมื่อหลินเย่าหยางคิดถึงเรื่องนี้เขาก็รู้สึกวิตกกังวลเล็กน้อยการออกจากทีมทันทีแล้วไปเอาแกนคริสตัลก่อนอาจกระตุ้นความสงสัยของโคเฉวียนเช่นกันอนิจจามันยากมากที่จะทำฉันไม่ควรติดตามทีมทหารรับจ้างเข้าไปในเทือกเขาสัตว์ร้ายเลยฉันหวังว่าจะย้อนเวลาได้ แต่หลินเย่าหยางก็คิดได้ว่าถ้าเขาไม่ได้ติดตามทีมทหารรับจ้างอสรพิษของโคเฉวียนเขาจะไม่มีโอกาสได้ฆ่าหยินจื้อผิงไม่ต้องพูดถึงการได้รับคะแนนประสบการณ์มากมายเพื่อยกระดับหลินเย่าหยางปลอบตัวเองในใจและติดตามทีมของโคเฉวียนต่อไปโคเฉวียนสงสัยว่าทำไมเขาไม่เห็นหลินเย่าหยางเมื่อเขาหันกลับมามองก็เห็นว่าหลินเย่าหยางกำลังขี่ม้าอย่าง สบายๆอยู่ด้านหลังของทีมจากนั้นโคเฉวียนก็ถอนหายใจด้วยความโล่งใจคนคนนี้แข็งแกร่งกว่าตัวเขาอย่างแน่นอนหากไม่จับตาดูเขาตลอดเวลามันไม่สบายใจจริงๆทันทีที่โคเฉวียนนึกถึงทักษะเหนือธรรมชาติของหลินเย่าหยางดวงตาของเขาก็เปล่งประกายด้วยความโลภที่ไม่สามารถซ่อนเร้นได้ โคเฉวียนกลืนน้ำลายอย่างลับๆเขาจ้องหลินเย่าหยางที่กำลังเพลิดเพลินกับทิวทัศน์ของเทือกเขาสัตว์ร้ายอย่างลึกซึ้งจากนั้นเขาก็หันกลับมาและตะโกนว่าหยุดตั้งแคมป์ที่นี่โคเฉวียนคิดในใจเนื่องจากคุณชอบชมทิวทัศน์มากฉันจะให้ที่นี่เป็นสถานที่ฝังศพของคุณ หลังจากได้ยินเสียงของโคเฉวียนคนทั้งหมดในทีมก็หยุดพวกเขานำเต็นท์ของพวกเขาออกมาและเตรียมพร้อมที่จะตั้งแคมป์ที่นี่เนื่องจากยังอยู่รอบนอกเทือกเขาสัตว์ร้ายทหารรับจ้างจึงไม่กลัวว่าเปลวไฟจะดึงดูดสัตว์ร้ายกองไฟถูกก่อขึ้นอย่างรวดเร็ว โคเฉวียนไม่ได้พูดอะไรมากเมื่อเขาเห็นมัน ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นเพียงรอบนอกของเทือกเขาสัตว์ร้ายโดยทั่วไปสัตว์ร้ายที่ปรากฏขึ้นที่นี่สามารถรับมือได้หากมีสัตว์ร้ายประเภทที่สมาชิกในทีมทหารรับจ้างไม่สามารถต้านทานได้การก่อไฟก็คงไม่สมเหตุสมผลนัก ในไม่ช้าทั้งเต็นท์ใหญ่และเล็กก็ตั้งขึ้นในค่ายทหารรับจ้างเริ่มกินอาหารแห้งของตัวเองและพูดคุยกับผู้คนในบริเวณใกล้เคียงหญิงสาวชุดดำมาหาหลินเย่าหยางดูเหมือนว่าต้องการจะพูดอะไรบางอย่างปากที่อ้าออกเล็กน้อยแต่ยังไม่ทันได้พูดอากไม่ไกลจากค่ายมีเสียงกรีดร้องดังขึ้นมีเพียงเสียงเดียวมาและหายไปอย่างรวดเร็วแต่เสียงกรีดร้องนี้ทำให้ทุกคนตื่นจากความสงบชั่วครู่ โคเฉวียนขมวดคิ้วและตะโกนไปทางเสียงกรีดร้องหลี่ผิงออกมาซะอย่ามาเล่นตลกกับฉันถ้าฉันรู้ว่าแกแกล้งทำวันนี้ฉันจะตีไข่แดงแกหลังจากนั้นโคเฉวียนและทหารรับจ้างทุกคนก็มองไปที่ทิศทางนั้นอย่างเงียบๆหวังว่าจะได้ยินคำตอบแต่พวกเขาต้องผิดหวังที่ไม่มีคำตอบ ใดๆมีเพียงความเงียบที่น่ากลัวโคเฉวียนสูดหายใจเข้าและเดินไปทางนั้น บทที่สิบเจ็ดผู้ฝึกยุทธขั้นเก้าหลายคนตามมาด้วยโคเฉวียนเป็นคนขอให้พวกเขาไปด้วยกันโคเฉวียนรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเขามีลางสังหรณ์ไม่ดีในใจโคเฉวียนเดาว่าทหารรับจ้างที่ชื่อหลี่ผิงได้พบกับบางอย่างตอนนี้อาจจะตายไปแล้วอย่างไรก็ตามในฐานะกัปตันทีมทหารรับจ้างโคเฉวียนจึงต้องไปตรวจสอบ ในความเป็นจริงโคเฉวียนรู้สึกประหม่ามากแต่ต่อหน้าเพื่อนร่วมทีมมากมายเขาไม่สามารถแสดงความขี้ขลาดได้มิฉะนั้นเขาจะดูไม่ดีโคเฉวียนกลืนน้ำลายและเดินไปข้างหน้าหลี่ผิงเพิ่งบอกคอนออื่นๆว่าจะไปที่ป่าหลังค่ายเพื่อแก้ไขปัญหาส่วนตัวของเขาเป็นผลให้เขาออกไปเพียงไม่กี่นาทีก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ ทันทีที่โคเฉวียนเดินออกไปนอกแคมป์เขาได้กลิ่นคาวเลือดที่รุนแรงออกมาจากป่าหลังค่ายใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปตอนนี้โคเฉวียนแน่ใจว่าหลี่ผิงตายแล้วทหารรับจ้างที่ติดตามโคเฉวียนก็ได้กลิ่นเช่นกันใบหน้าของพวกเขาก็เปลี่ยนไปทหารรับจ้างคนหนึ่งซึ่งตัวเตี้ยเล็กน้อยเดินตามโคเฉวียนไปและพูดว่ากัปตันแบบนี้หลี่ผิงคงตายแล้วเข้าไปข้างในกันเถอะอาจมีอันตราย ทหารรับจ้างตัวเตี้ยพูดด้วยใบหน้าขาวซีดเขาหวาดกลัวจนตัวสั่นแต่ก็ไม่สามารถตำหนิเขาได้ท้ายที่สุดแล้วผู้คนมักจะกลัวสิ่งที่ไม่รู้จักในเทือกเขาสัตว์ร้ายที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่สัตว์ร้ายทั่วไปเพราะพวกมันมีขนาดใหญ่โตคุณจะสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของมันจากระยะไกลตราบใดที่ไม่ไปยั่วยุก็สามารถหลีกเลี่ยงได้อย่างง่ายดาย สิ่งที่น่ากลัวคือสัตว์ร้ายประเภทที่มีทักษะการซ่อนเร้นและลอบโจมตีสัตว์ร้ายประเภทนี้โหดร้ายและกระหายเลือดมันฆ่าผู้ฝึกฝนมนุษย์เพื่อความสุขหากโชคดียังสามารถรับทรัพยากรที่ช่วยในการฝึกฝนจากมนุษย์ด้วยทำไมจะไม่ฆ่าพวกเขาล่ะขาและท้องของโคเฉวียนสั่นเทาตอนที่หลี่ผิงตายไม่มีเสียง ใดๆเลยยกเว้นเสียงกรีดร้องไม่ได้ยินแม้แต่เสียงของสัตว์ร้ายคาดว่าคงพบกับสัตว์ร้ายที่มีทักษะการซ่อนตัวเข้าให้แล้วโคเฉวียนกลืนน้ำลายและรู้สึกหวาดกลัวในใจแต่เบื้องหลังเขามีกี่คนที่กำลังเฝ้าดูอยู่หากเขาถอยหนีแบบนี้จะต้องมีเรื่องซุบซิบเกิดขึ้นแน่ โคเฉวียนหันหลังกลับและพูดด้วยเสียงแหลมคุณกำลังผายลมอะไรตามฉันมาและดูเมื่อพูดจบโคเฉวียนก็เดินเข้าไปในป่าทหารรับจ้างสามคนที่อยู่ด้านหลังมองหน้ากันแม้ว่าพวกเขาจะไม่เต็มใจแต่พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเข้าไปพร้อมกับโคเฉวียน หลังจากที่พวกเขาเข้าไปในป่าโคเฉวียนก็เห็นภาพที่เขาจะไม่มีวันลืมตลอดชีวิตระหว่างต้นไม้สองต้นมีใยแมงมุมขนาดใหญ่ทหารรับจ้างหลี่ผิงถูกมัดอยู่ตรงกลางใยแมงมุมอย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดดวงตาของหลี่ผิงยังคงเบิกกว้างดวงตาที่หวาดกลัวบ่งบอกว่าเขาเห็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของเขา ร่างกายของหลี่ผิงแบ่งออกเป็นหกส่วนหัวลำตัวแขนขาทั้งหมดถูกแยกชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนถูกโยงด้วยใยแมงมุมมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างแต่ละชิ้นส่วนการตายของหลี่ผิงดูน่ากลัวหลังจากเห็นทหารรับจ้างตัวเตี้ยที่อยู่ด้านหลังโคเฉวียนเห็นก็โน้มตัวลงและอาเจียนลงบนพื้น ทหารรับจ้างสองคนที่อยู่ข้างๆโกรธจัดเห็นได้ชัดว่ารู้สึกไม่ดีนักท้องของพวกเขาปั่นป่วนใบหน้าของโคเฉวียนก็น่าเกลียดทันใดนั้นโคเฉวียนก็ได้ยินเสียงกรอบแกรบจากระยะไกลในป่าใบหน้าของโคเฉวียนเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันเขาตระหนักถึงบางสิ่งและตะโกนว่าวิ่ง เขาหันหลังแล้ววิ่งไปตามทางทหารรับจ้างสองคนที่อยู่ข้างหลังเขาตอบสนองอย่างรวดเร็วทันทีที่เสียงของโคเฉวียนดังขึ้นพวกเขาก็วิ่งทหารรับจ้างตัวเตี้ยช้ากว่าเล็กน้อยหลังจากที่เขาตอบสนองโคเฉวียนและทหารรับจ้างอีกสองคนได้วิ่งไปแล้วเจ็ดหรือแปดเมตร เมื่อเขาพยายามไล่ตามมันก็สายเกินไปแล้ว เงาสีดำวาววับปรากฏขึ้นจากป่าด้านหลังพุ่งเข้าหาทหารรับจ้างตัวเตี้ยทันทีในสายตาของทหารรับจ้างตัวเตี้ยแมงมุมสีดำที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางสี่เมตรปรากฏขึ้นเปลือกของแมงมุมตัวนี้เป็นสีดำมันเงาเหมือนชุดเกราะมันไม่มีขนทั้งตัวเหมือนแมงมุมเลย ขาแมงมุมทั้งแปดมีหนามแหลมปกคลุมปลายขามีแสงประหลาดกระพริบราวกับหอกแปดเล่มมีอัญมณีสีดำสี่คู่เหมือนดวงตาบนหัวแมงมุมเผยให้เห็นเจตนาฆ่าไม่มีที่สิ้นสุดสิ่งที่แปลกคือบนหลังแมงมุมมีภาพวาดใบหน้าศีรษะของมนุษย์ที่แปลกประหลาดสามแบบภาพวาดบิดเบี้ยวให้ความรู้สึกเย็นชาในหัวใจ ทหารรับจ้างตัวเตี้ยยังไม่ทันร้องขอความช่วยเหลือก็มีเลือดสาดกระจายเขารู้สึกเพียงว่าร่างกายเย็นลงขาแมงมุมทั้งแปดดูเหมือนจะโบกไปมาบนร่างกายของเขาหลายครั้ง จากนั้นร่างทหารรับจ้างตัวเตี้ยก็ถูกแบ่งออกเป็นหลายสิบชิ้นกระจัดกระจายอยู่บนพื้น ส่วนของเนื้อแต่ละชิ้นนั้นเรียบเนียนเหมือนกระจกซึ่งแสดงให้เห็นว่าขาของแมงมุมนั้นคมแค่ไหน ทหารรับจ้างตัวเตี้ยไม่อาจหยุดยั้งแมงมุมได้แม้แต่วินาทีเดียวมีเพียงชั่วขณะเดียวที่เขาเห็นแมงมุมและถูกฆ่าแมงมุมสีดำเคลื่อนไหวร่างกายอย่างรวดเร็วเปลือกสีดำสะท้อนแสงประหลาดโคเฉวียนวิ่งออกจากป่าและตะโกนใส่ทหารรับจ้างที่รออยู่พร้อมรบ ทหารรับจ้างเหล่านั้นต่อสู้ในเทือกเขาสัตว์ร้ายมานานมากไม่มีคนไหนโง่เมื่อได้ยินเสียงร้องของโคเฉวียนทุกคนก็ไม่ลังเลเตรียมตัวพร้อมรบในทันทีหลินเย่าหยางเห็นว่าโคเฉวียนรีบวิ่งออกจากป่าด้วยความรีบร้อนเขาอดไม่ได้ที่จะสับสนสัตว์ร้ายประเภทไหนกันแน่ที่สามารถทำให้โคเฉวียนหวาดกลัวจนอยู่ในสภาพเช่นนี้ บทที่สิบแปดแมงมุมหน้าผีหลินเย่าหยางแค่นึกเสียงในหัวก็ตอบทันทีซึ่งช่วยคลี่คลายความสับสนของเขาได้เมื่อหลินเย่าหยางได้ยินว่าเป็นแมงมุมหน้าผีใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันทีโอ้พระเจ้าแมงมุมหน้าผีมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงแมงมุมหน้าผีมีประสิทธิภาพการต่อสู้เท่ากับจอมยุทธขั้นแปดหรือแม้กระทั่งขั้นเก้า โดยปกติแล้วอย่างน้อยต้องข้ามสักสองหรือสามเนินในเทือกเขาสัตว์ร้ายแต่ที่นี่ยังเป็นส่วนที่อยู่รอบนอกสุดของเทือกเขาสัตว์ร้ายอย่างมากก็น่าจะเจอพวกเสือปีศาจระดับจอมยุทธขั้นสองขั้นสามอะไรแบบนั้นแมงมุมหน้าผีระดับจอมยุทธขั้นแปดจะปรากฏตัวได้อย่างไร หลินเย่าหยางไม่สงสัยในข้อมูลจากระบบที่บอกกับเขาระบบนี้จะไม่โกหกทุกครั้งที่เขามีคำถามระบบจะตอบอย่างละเอียดที่สุดไม่นานนักโคเฉวียนและลูกทีมของเขาก็วิ่งออกมาหลินเย่าหยางสังเกตเห็นว่ามีคนสี่คนเมื่อพวกเขาเข้าไปแต่มีเพียงสามคนที่ออกมาต้องมีชายผู้โชคร้ายที่เสียชีวิตในนั้น ใบหน้าของโคเฉวียนไม่ดีนักพยายามออกห่างจากป่าให้มากที่สุดฝึบเงาสีดำพุ่งออกมาตรงไปที่กลุ่มคนที่วิ่งหนีอย่างรวดเร็วเป้าหมายคือโคเฉวียนที่ไม่ใช่คนธรรมดาโคเฉวียนไม่หันหลังกลับไปดูเขารู้ว่ามันสายเกินไปที่จะหันหลังกลับเขาไม่เลือกที่จะต่อต้านการโจมตีของแมงมุมหน้าผี โคเฉวียนรวบรวมชี่ทั้งหมดไว้ที่เท้าแล้วระเบิดพลังอย่างกระทันหันพุ่งไปข้างหน้าในทันทีด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขาโคเฉวียนพุ่งออกไปสี่หรือห้าเมตรหลีกเลี่ยงการโจมตีที่ร้ายแรงงอของแมงมุมหน้าผีที่อยู่ข้างหลังเขาได้อย่างหวุดหวิดแม้ว่าโคเฉวียนจะหลบทันแต่ผู้คนรอบตัวเขาไม่โชคดีเช่นนั้นพวกเขาถูกแทงเข้าที่หน้าอกและถูกฆ่าทันที ทันใดนั้นใบหน้าของทหารรับจ้างที่ถูกแทงก็แห้งเหือดอย่างรวดเร็วคนคนนั้นกลายเป็นถุงกระดูกดูน่ากลัวมากหลังจากที่แมงมุมหยุดชะงักหลินเย่าหยางก็สามารถสังเกตแมงมุมได้ด้วยตาตัวเองนี่เป็นปัญหาใหญ่ใบหน้าของโคเฉวียนน่าเกลียดทหารรับจ้างรอบตัวเขาต่างก็หวาดกลัว สัตว์ร้ายทั่วไปที่พวกเขาล่าส่วนใหญ่มีความแข็งแกร่งเท่ากับพวกเขาเองที่สำคัญกว่านั้นพวกเขามักจะล่าสัตว์ร้ายที่อ่อนแอเพื่อความมั่นคงแม้ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งแต่อย่างมากก็ล่าได้เพียงระดับจอมยุทธขั้นสองและมันขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่จะทำให้คุณสามารถฆ่าสัตว์ร้ายโดยไม่บาดเจ็บได้ เจ็บอย่างไรก็ตามเมื่อมาเจอแมงมุมหน้าผีที่มีระดับจอมยุทธขั้นแปดแถมสัตว์ร้ายยังมีความได้เปรียบด้านร่างกายโดยกำเนิดไม่ใช่สิ่งที่จะเอาจำนวนคนมาชนะได้ผู้ฝึกยุทธขั้นเก้าทั่วไปไม่สามารถสร้างความเสียหายใดๆให้กับเปลือกแข็งของแมงมุมหน้าผีได้ ส่วนแมงมุมหน้าผีที่มีขาแมงมุมที่แหลมคมการฆ่ามนุษย์ที่เปราะบางเหล่านี้มันช่างง่ายเกินไป มนุษย์ที่เคลื่อนไหวช้าเหล่านี้ในสายตาของแมงมุมหน้าผีเป็นเพียงชิ้นไขมันที่สามารถวิ่งได้สามารถส่งเข้าปากเพียงแค่เดินไม่กี่ก้าวโคเฉวียนรู้แล้วว่าตอนนี้มีเพียงเขาหลินเย่าหยางและผู้หญิงลึกลับในชุดดำเท่านั้นที่สามารถมีบทบาทได้โคเฉวียนมองไปที่หลินเย่าหยางและพูดด้วยเสียงดังน้องชายคุณต้องเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันคุณไม่สามารถรั้งมือของคุณได้อีกต่อไป เราต้องรับผิดชอบต่อชีวิตของทุกคนที่นี่ หลินเย่าหยางพยักหน้ารับแน่นอนว่าเขาเข้าใจถึงความน่าสะพรึงกลัวของแมงมุมหน้าผีเขาจะทุ่มสุดตัวเพื่อโจมตีหลินเย่าหยางหันไปมองที่หญิงสาวชุดดำไม่รู้ว่าเมื่อใดที่เธอหยิบไม้เท้าที่สูงกว่าผู้ชายครึ่งหนึ่งออกมาดวงตาของหลินเย่าหยางหดตัวลงหญิงสาวชุดดำคนนี้หรือเธอจะเป็นนักเวท เส้นทางของผู้ใช้เวทมนต์นั้นยากลำบากหากไม่มีใครสนับสนุนหลินเย่าหยางมองหญิงสาวชุดดำด้วยความประหลาดใจหญิงสาวชุดดำองค์กลับมาและหัวเราะเยาะหลินเย่าหยางแม้ว่าหญิงสาวชุดดำจะมีผ้าคลุมหน้าแต่หลินเย่าหยางก็เห็นรอยยิ้มในดวงตาของหญิงสาวชุดดำและรู้ว่าเธอกำลังหัวเราะเยาะตัวเอง คุณภาพทางจิตวิทยาของหญิงสาวชุดดำคนนี้ยอดเยี่ยมมากจนเธอสามารถหัวเราะเยาะตัวเองได้ในโอกาสเช่นนี้หลินเย่าหยางคิดว่าเธอไม่ใช่คนที่เรียบง่ายอย่างแน่นอนหลินเย่าหยางไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ลำดับความสำคัญสูงสุดคือการกำจัดแมงมุมหน้าผี หลินเย่าหยางก้าวไปข้างหน้าและยืนตรงข้ามกับแมงมุมหน้าผีอย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเล่นตามกิจวัตรเมื่อคนหลายคนเห็นหลินเย่าหยางพร้อมแล้วพวกเขาก็เตรียมจะโจมตีแมงมุมหน้าผีอีกครั้งขาแมงมุมทั้งแปดตัวถูกเสียบลงบนพื้นพร้อมกันร่างของแมงมุมพุ่งตรงไปหาหญิงสาวชุดดำอาจเป็นไปได้ว่าแมงมุมหน้าผีสัมผัสได้ถึงพลังงาน จางๆจากหญิงสาวชุดดำในท่าทีเฝ้าระวังแมงมุมหน้าผีที่ฉลาดและเจ้าเล่ห์พุ่งเข้าหาหญิงสาวชุดดำเป็นคนแรกพยายามฆ่าเธอก่อนเพื่อกำจัดคนที่รู้สึกว่าอันตรายที่สุด หญิงสาวชุดดำเห็นแมงมุมหน้าผีรีบิ่งมาหาแต่เธอไม่ได้รีบร้อนเธอโบกไม้เท้าดูเหมือนกำลังท่องคาถาบางอย่างทันใดนั้นหญิงสาวชุดดำก็โบกไม้เท้าทำให้ความเร็วของแมงมุมหน้าผีช้าลงอย่างกระทันหันหลินเย่าหยางงอเริ่มเคลื่อนไหวในจังหวะแมงมุมหน้าผีพุ่งออกมาแมงมุมพุ่งเข้าหาหญิงสาวชุดดำส่วนหลินเย่าหยางพุ่งเข้าหาแมงมุมหน้าผี เขาต้องการสกัดกั้นแมงมุมหน้าผีระหว่างทางเพื่อป้องกันไม่ให้มันทำอันตรายต่อหญิงสาวชุดดำผลก็คือแมงมุมช้าลงอย่างกระทันหันก่อนที่มันจะพุ่งออกไปไกลหลินเย่าหยางมองดูอย่างใกล้ชิด พบว่ามีเถาวัลย์สีเขียวหลายต้นงอกขึ้นบนพื้นและพันรอบขาของแมงมุมเพื่อป้องกันไม่ให้เดินหน้าต่อไป อย่างไรก็ตามพลังของแมงมุมหน้าผีนั้นยิ่งใหญ่มากจนสามารถดึงขาออกมาได้อย่างง่ายดายเถาวัลย์จะถูกฉีกออกในทันทีแต่ก็มีเถาวัลย์ใหม่มากมายที่งอกขึ้นมาพัวพันเอาไว้ บทที่สิบเก้าหลินเย่าหยางย่อมปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไปเขาเร่งความเร็วอีกครั้งและโจมตีแมงมุมหน้าผีแมงมุมหน้าผีถูกกลุ่มเถาวัลย์ไว้ดูเหมือนมันจะโกรธมากและส่งเสียงที่น่ากลัวออกมาสองสามเสียงจากนั้นแมงมุมก็หันความสนใจไปยังหลินเย่าหยางซึ่งกำลังเข้ามาใกล้ ขาหน้าที่แหลมคมสองข้างยกขึ้นเล็กน้อยหากหลินเย่าหยางชนเข้าตรงๆเขาสามารถแบ่งตัวเองออกเป็นหลายส่วนโดยไม่ต้องให้แมงมุมหน้าผีออกแรงงอหลินเย่าหยางกดหมัดลงบนพื้นเพื่อหยุดร่างกายของเขาอย่างรวดเร็วอายุตรงหน้าแมงมุมหน้าผีแมงมุมหน้าผีจะปล่อยโอกาสโจมตีที่ดีเช่นนี้ไปได้อย่างไรขาหน้าทั้งสองข้างของมันเหมือนหอกที่แหลมคมแทงเข้าใส่ร่างกายของหลินเย่าหยาง หากเขาถูกแทงคงไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอย่างแน่นอนหลินเย่าหยางตกใจแต่ไม่ได้สับสนและไม่ถอยหนีเขาจับจ้องไปที่ขาแมงมุมพลังแห่งราชามดที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเขามารวมกันอยู่ในมือขวาทันใดนั้นมือขวาของหลินเย่าหยางก็กลายเป็นสีดำโคเฉวียนที่ยืนอยู่ไม่ไกลรู้สึกประหลาดใจเมื่อเห็นว่าหลินเย่าหยางแข็งแกร่งขึ้นเขาเคยเห็นหลินเย่าหยางต่อสู้กับหยินจื้อผิงมาก่อน ตอนนั้นเขาก็ใช้มือขวาด้วย แต่ในเวลานั้นแสงสีดำประหลาดบนมือของเขาปกคลุมเพียงฝ่ามือเท่านั้น แต่ตอนนี้แสงสีดำนั้นกลับมีความเข้มข้นอย่างหาที่เปรียบมิได้ปกคลุมข้อมือทั้งหมดและกระจายไปทางต้นแขนอย่างคลุมเครือหมัดขวาที่ห่อหุ้มด้วยแสงสีดำนั้นมองไม่เห็นอีกต่อไปผ่านไปนานแค่ไหนเขาจะแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างไรหัวใจของโคเฉวียนตกตะลึง หรือว่าหลินเย่าหยางไม่ได้ใช้พลังทั้งหมดกับหยินจื้อผิงตอนที่ต่อสู้กันเมื่อไม่นานมานี้หรือหัวใจของโคเฉวียนสะดุ้งเขากำลังคิดเรื่องต่างๆนานาในใจของเขาหลินเย่าหยางไม่สามารถคิดเรื่องอื่นได้ขาของแมงมุมหน้าผีแทงมาตรงหน้าแล้วถ้าเขากล้าที่จะหันเหความสนใจชีวิตของเขาจะจบลงที่นี่ หมัดขวาของหลินเย่าหยางที่ห่อหุ้มด้วยแสงสีดำกระแทกไปที่ขาหน้าของแมงมุมหน้าผีส่งเสียงทุ้มๆจากนั้นก็มีเสียงหักดังขึ้นแครกขาข้างหนึ่งของแมงมุมวิเศษถูกหลินเย่าหยางหักเชี่ยเป็นไปได้ยังไงนี่คือเสียงของทุกคนที่เฝ้าดูการต่อสู้เป็นไปได้ยังไงที่หลินเย่าหยางหักขาหน้าที่แหลมคมที่สุดของแมงมุมหน้าผีด้วยหมัดเดียวทุกคนรู้สึกเหมือนกำลังฝันอยู่ ก๊าซ เสียงกรีดร้องของแมงมุมหน้าผีทำให้ทุกคนกลับสู่ความเป็นจริงดูเหมือนว่าจะไม่ได้ฝันแต่เป็นความจริงที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้าหลินเย่าหยางก็ดูผิดปกติไปหน่อยไม่ว่าเขาจะทรงพลังแค่ไหนก็ยังเป็นผู้ฝึกยุทธขั้นเก้าหมัดเดียวจะหักขาแมงมุมหน้าผีซึ่งเทียบได้กับจอมยุทธขั้นแปดได้อย่างไร ท้ายที่สุดแล้วหยินจื้อผิงก็เป็นแค่จอมยุทธขั้นหนึ่งซึ่งไม่มีอะไรเลยยังสามารถเข้าใจได้ว่าทักษะของหลินเย่าหยางเหนือกว่าหมัดของหลินเย่าหยางไม่เพียงแต่หักขาแมงมุมหน้าผีเท่านั้นแต่ยังทำให้ทหารรับจ้างทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ข้างหลังเขาตาบอดอีกด้วย บ้าเอ้ยมันดุร้ายเกินไปทหารรับจ้างสำลักประโยคดังกล่าวออกมาผู้คนที่ยืนอยู่ข้างหลังเขาพยักหน้าเห็นด้วยอย่างลึกซึ้งใช่หลินเย่าหยางดุร้ายเกินไปนี่ยังเป็นมนุษย์อยู่ไหมความแข็งแกร่งทางกายภาพแบบนี้เรียกได้ว่าเป็นสัตว์ร้ายในร่างมนุษย์ เมื่อก่อนคิดว่าความแข็งแกร่งของกัปตันทีมนั้นแข็งแกร่งมาก แต่เมื่อเทียบกับหลินเย่าหยางแล้วมันเป็นเพียงเด็กน้อยไปทันทีหากโคเฉวียนได้ยินคำพูดแบบนี้ในอดีตเขาต้องจัดการผู้คนที่พูดให้หลาบจำจะพูดแบบนั้นกับหัวหน้าได้หรือไม่แต่ในวันนี้เขาพูดไม่ออก จริงๆเขาตกตะลึงอย่างมากกับความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายยิ่งไปกว่านั้นร่างกายของหลินเย่าหยางเมื่อเทียบกับแมงมุมหน้าผีนั้นบางและเล็กมาก ดังนั้นผลกระทบทางสายตาจึงทรงพลังยิ่งกว่าเดิมเมื่อมองไปที่ด้านหลังของหลินเย่าหยางโคเฉวียนพูดด้วยเสียงต่ำใช่ต้องเป็นทักษะระดับลึกลับแน่ แววตาโลภในดวงตาของโคเฉวียนเข้มกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาหญิงสาวชุดดำที่ยืนอยู่ไม่ไกลก็เห็นแววตาของโคเฉวียนดวงตาของเธอรีลิ่งคิ้วขมวดและจ้องมองโคเฉวียนอย่างลึกซึ้งหลินเย่าหยางหักขาของแมงมุมหน้าผีด้วยหมัดแล้วถอยกลับอย่างรวดเร็วเห็นได้ชัดว่าแมงมุมหน้าผีไม่คาดว่ามนุษย์ที่อ่อนแอเช่นนี้จะสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อตัวเองได้ ขาแมงมุมที่สามารถครองเทือกเขาสัตว์ร้ายถูกหักด้วยหมัดเดียวมีเลือดสีม่วงดำไหลออกมาจากขาที่หักของแมงมุมหน้าผีเมื่อเลือดหยดลงบนพื้นจะส่งเสียงฟู่ดอกไม้ใบหญ้าที่สัมผัสกับเลือดจะเปลี่ยนเป็นสีดำและเหี่ยวเฉาอย่างรวดเร็วเห็นได้ชัดว่ามันกัดกร่อนอย่างมาก อย่างไรก็ตามที่พื้นผิวรอยหักถูกพัวพันด้วยแสงสีดำที่ไม่มีวี่แววว่ากระจายออกไปแถมยังมีแนวโน้มที่จะลามต่อไปด้วย มันคือพลังงานสีดำจากทักษะของหลินเย่าหยางพลังแห่งราชามดหลินเย่าหยางที่กำลังยืนนิ่งรู้สึกว่ามีกระแสชี่ไหลออกมาจากแสงสีดำรอบๆบาดแผลของแมงมุมหน้าผีเพื่อเติมเต็มร่างกายของเขาพลังแห่งราชามดติดเอฟเฟกต์การกลืนกินแล้ว แมงมุมหน้าผีก็รู้สึกไม่ดีเล็กน้อยเช่นกันหลังจากที่ชายคนนั้นต่อยเสร็จก็ทิ้งพลังงานบางอย่างไว้ในร่างกายคอยดูดซาบแก่นแท้ของชีวิตและเลือดของตัวเองหากปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปอีก สองถึงสาม นาทีไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นโจมตีตัวเองจะถูกดูดจนแห้งด้วยแสงสีดำมีความสงสัยแวบหนึ่งในดวงตาเล็กๆของแมงมุมหน้าผีแม้ว่า ไอ คิว ที่จำกัดจะทำให้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่มันสามารถรู้สึกถึงแสงสีดำบนขาที่หักได้แววตาที่ดุร้ายฉายแวบขึ้นในดวงตา ทันใดนั้นแมงมุมหน้าผีก็ยกขาหน้าอีกข้างหนึ่งขึ้นและตัดขาที่หักออกอย่างรวดเร็วดุจสายฟ้า ในขณะนี้แสงสีดำได้หายไปจากมันโดยสิ้นเชิงทันใดนั้นหลินเย่าหยางก็ไม่สามารถรู้สึกถึงพลังงานเสริมได้อีก บทที่ยี่สิบหลินเย่าหยางเห็นการกระทำของแมงมุมหน้าผีเขาตกตะลึงไม่คิดว่ามันจะฉลาดขนาดนี้แต่ไม่เป็นไรช่วงเวลาสั้นๆพลังแห่งราชามดได้ชดเชยพลังที่ใช้ไปก่อนหน้านี้ทั้งหมดกลับมาแล้ววะยิ่งไปกว่านั้นพลังแห่งราชามดดูดกลืนเลือดของแมงมุมหน้าผีไปจำนวนมากหลินเย่าหยางรู้สึกอย่างงอเลือนลางว่าเขากำลังจะยกระดับ พลังชีทั้งตัวพุ่งพล่านร่างกายบวมเล็กน้อยพระเจ้าฉันกำลังจะเลื่อนขั้นเป็นจอมยุทธหรือไม่หลินเย่าหยางมีความคิดที่เหลือเชื่อบางอย่างในใจของเขาจากนั้นเขาก็คิดในใจแล้วถามระบบภายในหัวของเขาแน่นอนค่าประสบการณ์ในการยกระดับเป็นระดับถัดไปขาดเพียงร้อยกว่าหน่วยเท่านั้น ตามที่คาดไว้เขาใกล้จะได้รับการเลื่อนขั้นเป็นจอมยุทธแล้วตอนที่เขาฆ่าหยินจื้อผิงระดับจอมยุทธเขาได้รับค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าทำให้ได้รับการยกระดับเป็นผู้ฝึกยุทธขั้นเก้าหากเขาฆ่าแมงมุมหน้าผีข้ามระดับอีกครั้งเขาจะได้เข้าสู่จอมยุทธโดยรางวัลที่เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าหรือไม่ หากเป็นเช่นนั้นไม่ต้องรีบกลับก็ได้อยู่ข้างนอกจนกว่าจะถึงระดับปราชญ์ยุทธจะดีแค่ไหนที่ได้กลับบ้านในตอนนั้นหากเข้าสู่ระดับปราชญ์ยุทธจริงๆเขาจะกลายเป็นหนึ่งในคนที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองชิงเย่หลินเย่าหยางคิดว่าเมื่อเขากลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองชิงเย่หลินฟางและผู้อาวุโสหลินต้องคุกเข่าลงต่อหน้าเขาและร้องขอการให้อภัย อย่างไรก็ตามหากไปถึงระดับนั้นก็คงไม่จำเป็นต้องพัวพันกับบุคคลเช่นผู้อาวุโสหลินเมื่อคิดได้เช่นนี้หลินเย่าหยางก็สงบลงคิดมากไปก็ไร้ประโยชน์เขาต้องฆ่าแมงมุมหน้าผีตอนที่ยังบาดเจ็บและอ่อนแอให้ได้ก่อนจะได้รางวัลอะไรเดี๋ยวก็รู้หลังจากคิดเรื่องพวกนั้นแล้วหลินเย่าหยางก็ อดไม่ได้ที่จะคึกคักทุกคนไม่คาดคิดว่าหลินเย่าหยางจะริเริ่มโจมตีก่อนหลังจากปรับสภาพร่างกายแล้วหลินเย่าหยางก็ระเบิดออกด้วยพลังมหาศาลร่างของเขาพุ่งออกไปราวลูกศรออกจากแหล่งตรงไปที่แมงมุมหน้าผีแมงมุมหน้าผีโกรธมากเมื่อเห็นเช่นนั้นในสายตาของมันมนุษย์ที่อ่อนแอคนนี้ควรจะถูกฆ่าตายด้วยการยกมือ อย่างไรก็ตามมันได้รับบาดเจ็บจากความประมาทจนมนุษย์กล้าที่จะโจมตีมันหยิ่งผยองเกินไปแล้วแมงมุมหน้าผีคำรามออกมาและรีบวิ่งไปหาหลินเย่าหยางแม้ว่าขาทั้งแปดของมันจะหักไปหนึ่งข้างแต่ก็ไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตการเคลื่อนไหวก็ไม่ได้รับผลกระทบ ใดๆสิ่งที่สำคัญคือแก่นสารและเลือดที่พลังแห่งราชามดของหลินเย่าหยางกลืนกินสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถเติมเต็มได้ในช่วงเวลาสั้นๆหากแมงมุมหน้าผีหลบหนีไปในครั้งนี้และต้องการกลับไปสู่จุดสูงสุดไม่รู้ว่าจะต้องกินสัตว์ร้ายระดับจอมยุทธขั้นหนึ่งขั้นสองกี่ตัวอย่างไรก็ตามตอนนี้แมงมุมผียังไม่มีโอกาสหลบหนีหลินเย่าหยางโจมตีใส่แมงมุมหน้าผีไม่มีอาวุธอยู่ในมือเขายังคงโจมตีด้วยมือเปล่าแมงมุมหน้าผีโบกขาหน้าที่เหลืออยู่จะเห็นได้ว่าครั้งนี้มันเอาจริงเช่นกันขาหน้าถูกห่อหุ้มด้วยพลังงานสีม่วงดำสดใสราวกับสะท้อนแสงได้ หลินเย่าหยางและแมงมุมหน้าผีต่างก็รวดเร็วมากไม่นานทั้งสองก็ปะทะกันหลินเย่าหยางระดมพลังแห่งราชามดอย่างรวดเร็วร่างกายทั้งหมดถูกห่อหุ้มด้วยพลังงานสีดำเขามองไปที่ขาหน้าของแมงมุมหน้าผีที่แทงเขาพร้อมกับรอยยิ้มเยาะบนปากเขากระซิบว่าราชสีห์คำรามห้าด่าน จากนั้นหลินเย่าหยางก็คำรามออกมาอย่างกระทันหันเสียงดังมากจนต้นไม้รอบด้านสั่นสะเทือน เสียงคำรามมาพร้อมกับเสียงคำรามของสิงโตและเสือที่ทรงพลัง เมื่อโคเฉวียนเห็นการโจมตีขีองหลินเย่าหยางเขาก็ตกตะลึงเขาจะไม่รู้ได้อย่างไรว่ามันเป็นการโจมตีประเภทใดเห็นได้ชัดว่ามันเป็นทักษะคลื่นเสียงขั้นสูงที่แข็งแกร่งกว่าราชสีห์คำรามของเขาหลายเท่า โคเฉวียนมักจะภูมิใจกับราชสีห์คำรามของเขาทุกคนที่รับมือกับเขาต้องระมัดระวังตัวมาก หากโคเฉวียนตะโกนใส่โดยไม่ทันได้เตรียมตัวศัตรูจะเวียนหัวในทันที แล้วการต่อสู้ระหว่างผู้ฝึกฝนการที่เวียนหัวแม้เพียงเสี้ยววินาทีถือเป็นข้อบกพร่องใหญ่หลวงมากพอที่จะทำให้อีกฝ่ายฆ่าได้หลายครั้ง โคเฉวียนไม่เคยหย่อนยานเขาฝึกฝนราชสีห์คำรามอย่างหนักตลอดเวลาเพื่อคิดหาวิธีเพิ่มพลังของทักษะ อย่างไรก็ตามไม่ว่าเขาจะฝึกฝนมากเพียงใดราชสีห์คำรามที่เขาเชี่ยวชาญนั้นเป็นเพียงทักษะการต่อสู้ระดับเหลืองขั้นต่ำขีดจำกัดบนของพื้นที่การเติบโตนั้นต่ำเกินไปไม่มีทางที่จะไปต่อได้อีกแล้ว สามารถพูดได้ว่าเขาฝึกฝนทักษะการต่อสู้ระดับเหลืองจนตันแล้ว สิ่งที่โคเฉวียนปรารถนามากที่สุดคือการได้รับทักษะคลื่นเสียงขั้นสูง เขาโด่งดังในช่วงหลายปีที่ผ่านมาด้วยราชสีห์คำรามอย่างไรก็ตามโคเฉวียนรู้ตัวว่าเขาเป็นใครโดยพื้นฐานแล้วเขาไม่มีโอกาสที่จะท้าทายสวรรค์ โคเฉวียนยังรู้ด้วยว่าการได้รับทักษะคลื่นเสียงขั้นสูงนั้นยากเพียงใดตอนนี้เท่าที่เขามีก็โชคดีมากแล้ว เมื่อเห็นหลินเย่าหยางตรงหน้าเขาปล่อยทักษะคลื่นเสียงซึ่งสูงกว่าราชสีห์คำรามอย่างเห็นได้ชัดโคเฉวียนจะไม่เกิดความโลภได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นพลังจากทักษะคลื่นเสียงสามารถโจมตีในระยะเพียงสองเมตรเท่านั้นหากไกลกว่าระยะนี้เอฟเฟกต์จะลดลงอย่างมาก แต่เสียงคำรามของหลินเย่าหยางกลับทำให้ต้นไม้ที่อยู่ห่างออกไปสิบเมตรถึงกับสั่นไหวแน่นอนว่าแมงมุมหน้าผีที่อยู่ตรงหน้าหลินเย่าหยางต้องรับการโจมตีไปเต็มๆ